MG อี พี ก็จะบอกว่าประทับใจเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็มั่นใจในตัวเทคโนโลยีแล้วก็ศูนย์บริการ คุณโอมีความจริงใจกับลูกค้า
ค่ะ
แล้วผมก็ตัดสินใจโอนจองเลยอ่าใช่
อ๋อคุณอ้ำโทรมาแล้วก็แบบโทรมาแล้วตัดสินใจจองเลย
ครับผม
แล้วตอนนั้นคือจองสองคันด้วยใช่ค่ะ
ถูกต้อง คุยง่ายคุยไวแล้วก็แก้ปัญหาทางด้านของไฟแนนซ์เก่งมาก
ค่ะ <laughs>
อ่าแล้วก็ในส่วนของของแถมเนี่ยขอบ้างเพิ่มเติมนิดหน่อยถ้าอะไรที่ให้ได้ผมก็สัมผัสได้ว่าเขาสู้ให้กับลูกค้าอันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณไปยัง
ค่ะ
MG Able ด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอนะคะ ผู้จัดการทีมขาย MG Able ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลูกค้านะคะที่มาออกรถกับทางสาขาเราวันนี้ก็สัมภาษณ์นิดหน่อยนะคะกับการที่ว่าออกรถไปแล้วเป็นยังไงบ้าง สวัสดีคุณอ้ำค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณโอครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณอ้ำเป็นลูกค้าเก่าจากทาง เอ็ม จี เก่าแค่สองเดือน
ถูกต้องเก่าสองเดือนครับ
ใช่ค่ะ ก็คือคันแรกคุณอ้ำได้ออกกับเราเป็น MG อี พี Plus ไปนะคะก็อยากสอบถามการใช้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ อ่าอันแรกเลยนะครับต้องความรู้สึกถ้ามีเกี่ยวกับตัวรถนะครับคันที่อยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
MG อี พี ก็จะบอกว่าประทับใจเรื่องของสมรรถนะ
อ่าค่ะ
อ่าสมรรถนะแล้วก็มั่นใจในตัวเทคโนโลยีแล้วก็ศูนย์บริการเพราะว่าที่เลือกว่าทำไมจะต้องเป็น
อืม
MG เท่านั้นสำหรับผมบอกก่อนเลยว่าทำไมรถไฟฟ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยในปีต้นๆจะต้องเป็น
ค่ะ
MG เพราะว่าหนึ่งมันเป็น cell to pack
อ่าค่ะ
แยกเปลี่ยนเป็นโมดูลได้อ่าแล้วผมก็เช็คมาว่าถ้ารถเสียรถเกิดอุบัติเหตุถ้าหมดประกันขี่ระยะเวลากิโลเกินไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แยกเป็นโมดูลโมดูลได้ซึ่งมันก็ทำว่ามัน
อ๋อ
safe สำหรับตัวลูกค้าอ่ะอันนี้คือหนึ่งนะครับแล้วก็สองนั่นก็คือในเรื่องของศูนย์บริการที่มีทั่วไทยแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามเลยนี่ขาดไม่ได้ที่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 จะไม่เป็นอันอื่นเพราะว่ามีตู้แดง supercharge
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
ร้อยกว่าตู้ทั่วประเทศมันเหมือนแบบมันเป็น priority ให้กับลูกค้าครับผม
ใช่และในอนาคตของเราเราก็บอกไว้แล้วว่าเราจะมีประมาณ
ครับ
ห้าร้อย สาขาหรือห้าร้อยตู้นั่นเองนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ทำไมคุณอ้ำถึงเลือกตัดสินใจซื้อที่ MG Able ของเราคะ
สำหรับที่ทำไมต้องเป็น MG Able นะครับอันนี้ผมเดินทางมาจากจากต่างจังหวัดจากลพบุรี
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับก็รู้จักที่นี่จากใน Google
อ่า
ว่าผม search ถ้าจำไม่ผิดผม search ว่า ออกรถง่าย เราอยากได้เซลล์ที่คุยครั้งเดียวแล้วจบ
ค่ะ
อ่าเคลียร์ไฟแนนซ์ให้เร็ว
อ่า
แล้วก็คุยรู้เรื่องซึ่งก็เลยลองโทรมาหาคุณโอ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าแล้วตอนนั้นผมก็แกล้งแยบไปกับคุณโอไปก่อนว่าเอ่อเงื่อนไขของเรานะเราเราไม่มีตังค์อ่าเราก็บอกก่อนว่าถ้าเราไม่ไม่ค่อยมีเงิน
อ่า
เราจะดาวอยู่เท่านี้ ถ้าตังค์ไม่พอผมจะเอารุ่นนี้
อ๋อ
ซึ่งคุณโอก็ตอบมาว่าไม่เป็นไรคุณอ้ำก็ดูคันนี้คันนี้คันนี้ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าอ่าถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้อ่าสามารถแบบเดี๋ยวโอช่วยดูแลเคสเป็นพิเศษให้
อ่าค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่าคุณโอมีความจริงใจกับลูกค้า
อ่าค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็ตัดสินใจโอนจองเลย
เออใช่พอคุณอ้ำโทรมาแล้วก็แบบโทรมาแล้วตัดสินใจจองเลย
อ่าใช่ ครับผม
แล้วตอนนั้นคือจองสองคันด้วยใช่ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็วันนี้นะคะ ก็คุณอ้ำก็เดือนก่อนนู้นเดือนที่แล้วเนาะรับรถไปแล้วหนึ่งคันและวันนี้มารับใหม่อีกหนึ่งคัน
<laughs> ครับ ครับ อีกหนึ่งคัน
โอ้โห
ใช่
แบบว่าสุดยอดกันไปเลยนะคะ
<laughs>
ก็คืออย่างที่คุณอ้ำบอกอะค่ะคันต่อไปต้องเป็น
ครับผม เอ็มจีถูกต้อง
เอ็มจี ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณอ้ำนะคะที่ไว้วางใจให้โอนะคะและก็ทาง
ครับผม ครับผม ครับ
MG Able ได้ดูแลอันนี้ต้องขอบคุณมากจริงๆสำหรับรถคันที่สองที่กำลังจะรับภายในวันนี้
ครับผม ครับผม
มีอะไรอยากฝากพี่ๆทางบ้านไว้ไหมคะ
ครับ อ่าสำหรับอยากจะฝากไว้นะครับ ผมคงอันแรกเลยนะครับ ก็ฝากคุณโอดวงพรก่อนนะครับเพราะว่าเอ่อเซลล์คนนี้นะครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
คุยง่ายคุยไว แล้วก็แก้ปัญหาทางด้านของไฟแนนซ์เก่งมากอ่าใครออกเงินสดอาจจะไม่ค่อยติดปัญหา
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าใครใช้ไฟแนนซ์คุยง่ายคุยไววิเคราะห์เคสเก่ง แล้วก็ได้ดอกเบี้ยของไฟแนนซ์ที่ลูกค้าโอเค แล้วก็ในส่วนของของแถมเนี่ยขอบ้างเพิ่มเติมนิดหน่อย
ค่ะ
ถ้าอะไรที่ให้ได้ผมก็สัมผัสได้ว่าเขาสู้ให้กับลูกค้า อันนี้ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณไปยัง
โอเค
MG Able ด้วย
ค่ะ
ที่มอบโอกาสอันนี้ให้
โอเคค่ะ
นะครับผมที่ที่มอบรถสองคันนี้ให้นะครับผม
วันนี้ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ